สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้จะพามาทำเค้กง่ายๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เตาอบเลย ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเตาอบ แต่มีเตาแก๊สนะคะ แล้วก็จะพาทำตัว butter สำหรับทาหน้าเค้กนะคะ และนี่คือส่วนผสมที่ต้องเตรียมสำหรับการทำเค้กนะคะ จดไว้เลยค่ะ สิ่งที่ต้องมีในการอบเค้กนะคะ ก็คือมีเตาแก๊ส แล้วก็มีหม้อ ให้ใช้ขนาดที่ไม่บาง แล้วก็ไม่หนาจนเกินไปนะคะ แล้วก็มีเหมือนที่รองของร้อนเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าไม่มีให้ใช้เหมือนกระป๋องที่เหลือแล้วเป็นกระป๋องนมตาหมีอะไรเงี้ยค่ะ วางรองไว้ข้างล่าง แล้วก็มีถาดหรือว่าใช้ฟอยล์ก็ได้ค่ะ เป็นถาดที่ขนาดพอดีกับหม้อ คือเล็กกว่าหม้อนะคะ จะได้ใส่ลงไปได้ จริงๆแล้วนอกจากหม้อก็ยังสามารถใช้กระทะได้นะคะ ให้มันมีลักษณะที่ลึกอะค่ะ ก็จะสามารถอบได้เหมือนกัน เราจะมาทำเค้กกันเลยนะคะ เริ่มแรกก็คือให้ตั้งไฟไว้นะคะ เพื่อทำให้หม้อร้อนเหมือนเตาอบนะคะ แล้วเราก็ทิ้งไว้ จากนั้นก็ไปทำเค้กเลยค่ะ สิ่งที่ควรมีและเบาแรงให้กับเรานะคะ ก็คือเครื่องตี เครื่องที่ใช้เนี่ยเป็นเครื่องราคาถูกมากเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง คือไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงนะคะ เริ่มแรกเราก็ต้องตอกไข่นะคะ ใส่ในชามที่เราจะใช้ในการตีครีมเค้ก เราก็จะมาเริ่มตีไข่กันเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ความแรงมากนะคะ ใช้ความแรงระดับปกติก็ได้ค่ะ ตีไปเรื่อยๆให้มันเข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเนี่ยก็ใส่วานิลาลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ตีอีกรอบให้มันมีลักษณะเป็นครีมละเอียดอะค่ะ มันเป็นเทคนิคเหมือนกันนะคะ คือควรให้เนื้อครีมละเอียด เนื้อครีมเค้กอะละเอียด ไม่งั้นเดี๋ยวเค้กจะเป็นรูเยอะค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอใส่น้ำมันไปเนี่ยแล้วก็ตีอีกครั้งมันจะเราจะเริ่มเห็นว่ามันมีลักษณะเป็นครีมมากขึ้น คือใช้เวลาหน่อยนะคะในการตี แต่ในคลิปนี้คือเร่งสปีดให้เร็วเฉยๆ ต้องอดทนค่ะเพื่อให้เค้กของเราอร่อย การที่เนื้อครีมละเอียดเนี่ยมันก็จะมีส่วนทำให้ตัวเค้กนุ่มด้วยนะคะ โอเค พอเป็นครีมแล้วก็ใส่ใส่แป้งนะคะ แป้งที่ผสมกับ Baking Soda กับเบกกิ้งพาวเดอร์แล้วนะคะ ตีจนให้แป้งเข้ากันดีนะคะ ค่อยๆทำค่ะ ค่อยๆคนๆด้วย จากนั้นก็ใส่เกลือ ตามด้วยนมสดนะคะ จากนั้นก็เริ่มตีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ทำหลายรอบอยู่เหมือนกันนะคะ ต้องอดทน ส่วนผสมสุดท้ายคือน้ำส้มสายชูค่ะ โอเค ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ สำหรับตัวครีมเค้กนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ลักษณะเนื้อครีมจะต้องเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ถาดกันเลยค่ะ ถาดที่ใช้เนี่ยเป็นฟอยล์นะคะ เพราะว่ามันมีขนาดเล็ก มันจะได้พอดีกับหม้อที่เราเตรียมไว้ แต่ถ้าใครมีถาดทำเค้กที่เล็กและพอดีที่จะใส่ลงไปในหม้อ ก็ใช้เป็นถาดแบบนั้นได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย แต่นี้ก็ใช้ฟอยล์เพราะว่ามันมีขนาดเล็กพอดี ถาดที่มีอยู่เนี่ยมันใหญ่เกินกว่าหม้อที่เราที่เรามี พอเสร็จเรียบร้อยก็เคาะถาดสักหน่อยนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ เค้กจะได้ไม่เป็นรูมากนัก จะดีมากถ้าไม่เป็นเลย ตอนนี้หม้อของเราก็ร้อนแล้ว ดังนั้นก็สามารถใส่ถาดลงไปได้เลยนะคะ เค้กแบบนี้นะคะ เรียกว่าทีเค้กอะค่ะ เค้กสำหรับทานกับชานะคะ ไฟที่ใช้เนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซลเซียส ดังนั้นก็เวลาใช้กับหม้อเนี่ยก็ใช้ไฟอ่อนหน่อยค่ะ อ่อนเกือบกลางอะค่ะ ใช้เวลาในการอบประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ นี่เมื่อเวลาผ่านไป สิบห้า นาที แล้วนี่เมื่อครบเวลา สามสิบ นาที พอครบ สามสิบ นาทีเนี่ยให้เช็คว่าเค้กอะสุกหรือยังโดยใช้ไม้นะคะ จิ้มลงไปแล้วก็ดูว่าถ้าไม่มีเค้กติดอยู่อะแสดงว่าสุกแล้ว แต่ถ้ามันยังติดอยู่เนี่ยก็ให้อบต่อไปอีกนะคะ ก็ตอนนี้เค้กของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะทานแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะทาหน้าครีมก็ได้ค่ะ เพราะมันเป็นเค้กสำหรับกินกับชา ดังนั้นจะถ้าจะกินอย่างเงี้ยก็กินได้เลยอร่อย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ควรเอาออกมาพักให้มันเย็นก่อน ก่อนที่จะทาน มันจะได้มีรสชาติมากยิ่งขึ้น มันจะได้กลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือเอาออกมาจากถาดแล้วก็พักทิ้งไว้สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที ถ้าจะทาครีมเนี่ยก็ต้องให้แน่ใจว่ามันเย็นแล้วนะคะ ไม่งั้นถ้าทาครีมทาเนยลงไปมันจะละลาย นี่คือลักษณะของเค้กนะคะ เมื่อพักเค้กเย็นแล้วนะคะ ก็จะมาตัดด้านหน้า เพราะว่าเราจะใส่ครีมใส่เนยลงไปตรงหน้าด้านหน้านะคะ ก็ตัดช่วงหน้าออกไปค่ะ แต่ไม่ทิ้งนะคะ เอาเก็บไว้กินได้ แล้วเราก็จัดใส่กล่องเข้าไปอีกค่ะ ไอ้ส่วนข้างบนเราก็เก็บไว้กินเล่นนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะพามาทำ เอ่อ บัตเตอร์ครีมนะคะ โดยไม่ ไม่ใส่เนยขาวนะคะ ทำง่ายๆค่ะ เป็นสูตรที่เรียนรู้มาจากชาวอินเดียทาง YouTube นะคะ ก็คือใช้เนยประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ตีตีตีจนกระทั่งมันเป็นสี ขาวหน่อยๆอะค่ะ ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ต้องอดทน พอขาวได้ที่แล้วเนี่ยก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่นมข้นลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งถ้วยตวงค่ะ ใส่เกลือเนี่ยใส่ประมาณแบบ หนึ่งส่วนสี่อะค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็ตีตีตีต่อไปนะคะ ก็คือตีจนกระทั่งตัวเนยอะมันมีลักษณะเป็นรูปขดอย่างเงี้ยค่ะ อย่าง อย่างที่เห็นนะคะ แต่ก็ตีไปอีกเพื่อให้มันแข็งขึ้นอีกให้มันฟูขึ้นอีกนะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แต่ว่า อยากจะใส่สีสักหน่อย ก็สามารถใส่สีได้เลยในช่วงนี้ แล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆให้สีมันเข้ากับตัว บัตเตอร์นะคะ ตัว ตัวเนย ค่ะ ตอนนี้ก็ เข้ากันดีแล้วนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทาหน้าเค้กกันค่ะ ตอนนี้ก็ทาเนยบนหน้าเค้กเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆก็อยากจะทำให้สวยค่ะ แต่ว่าเกิดความผิดพลาดนะคะ แล้วก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็เลยโอเค ใช้ช้อนนี่แหละเกลี่ยเอานะคะ แล้วเราก็ตกแต่งด้วยตัว สปริงเกิล ค่ะ มันก็จะดูดีขึ้นมานะคะ ทำง่ายๆได้ค่ะ ทำยังไงก็ได้ค่ะ ถ้าสมมติว่าใคร ใครมีความสามารถในการบีบเค้ก อยากจะลองเล่นก็ทำเลยค่ะ ตกแต่งได้ตามใจชอบเลย ตอนนี้เค้กของเราก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมทานได้เลย หรือจะใส่ตู้เย็นก็ได้ค่ะ มันจะได้อร่อยขึ้นนะคะ ช่วงนี้หลายคนอาจจะต้องอยู่บ้านนะคะ วันหนึ่งอาจจะรู้สึกอยากกินเค้ก ยังไงก็ทำเองได้ค่ะ ไม่ต้องเอาไปซื้อข้างนอก แล้วก็เป็นการประหยัดด้วย เพราะว่าไม่มีเตาเราก็ทำได้ ไม่มีครีมไม่มีเนยก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ เค้กอย่างนี้สามารถทานได้เลย ทานกับชากาแฟนะคะ ลองดูค่ะ